แม่มดน้อย สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ข่าวแรกนะคะ โคโคโค่ บุกสหรัฐ ขยายฐานลูกค้า โคโคโค่ ขนสินค้าออร์แกนิกร่วมงาน Natural Products Expo West สองพันยี่สิบห้า สหรัฐ จะช่วยเพิ่มโอกาสทางการค้า ขยายฐานลูกค้าและสร้างความแข็งแกร่งให้กับแบรนด์ในตลาดสหรัฐ ข่าวต่อไปโบรกอัพกำไร เอ็น อี อาร์ ปีนี้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาท โบรกอัพกำไร เอ็น อี อาร์ ปีนี้เป็น หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ล้านบาทขยายตัว บวก ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน คาดยอดขาย สามหมื่นสี่พันสิบสาม ล้านบาท บวก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน ภายใต้สมมติฐานปริมาณขาย สี่แสนแปดหมื่นห้าพันเก้าร้อย ตัน บวก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน ราคาขายเฉลี่ย เจ็ดสิบ บาทต่อกิโลกรัม เพิ่มขึ้น บวก สิบสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับปีก่อน เราคาดอัตรากำไรขั้นต้นจะใกล้เคียงปีก่อนจากต้นทุนวัตถุดิบที่เร่งตัวขึ้นพร้อมเชียร์ซื้อ เล็งเป้า หกบาทห้าสิบ สตางค์ ข่าวต่อไป ลีโอ จับมือ ยานันไซออเมา รุกธุรกิจให้เช่าจำหน่าย Power Bank อี วี Bike ลีโอ จับมือ ยานันไซออเมา ตั้งบอ ลีโอ จี ทู Information Technology รุกธุรกิจให้เช่าจำหน่าย Power Bank อี วี Bike ผ่าน แอปพลิเคชัน โดยจะเปิดให้บริการด้วยสถานีเช่า Power Bank จำนวน สามพัน แห่งในกรุงเทพ ภายในไตรมาส สอง ปีนี้ และมีแผนที่จะขยายไปถึง หนึ่งหมื่น แห่งภายในปลายปี หกสิบแปด โดยมีเป้าหมายที่จะขยายถึง สองหมื่นห้าพัน สถานีในปี หกสิบเก้า และจะสามารถสร้างรายได้กว่าปีละ หนึ่งร้อย ล้านบาท ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่ HOONINSIDE ดอท คอม